ครับ FC แฟนคลับทุกๆท่านนะครับผม อยู่ควาญรักนะครับผม วันนี้นะครับผม มาดูพ่อใหญ่ทองคำนะครับผม สงสัยว่าพ่อใหญ่ อยากจะลงไปหาปลานะครับผม ที่สระนะครับนี่ลงน้ำไปแล้วนะครับผม ตอนนี้พ่อใหญ่ทองคำก็ สปาโคลนเต็มตัวเลยนะครับผม ก็ มือของพ่อใหญ่ทองคำก็ จับลงไปในน้ำนะครับ สงสัยจะอยากได้ปลาไปให้ควานแจ็คนะครับผม ควานแจ็คได้นำพ่อใหญ่ทองคำออกมาผูก กินหญ้านะครับ นี่นะครับ ข้างบนนี่นะครับผม เป็นตอซังนะครับ เป็นข้าวที่เกี่ยวใหม่นะครับผม สังเกตดูงาของพ่อใหญ่นะครับมีแต่โคลนเต็มไปหมดนะครับ ได้หลายบ่พ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ได้ปลาหลายบ่ มีปลาหยังเนี่ยล่ะลงไปเห็นหยังล่ะสิขึ้นได้บ่ล่ะพ่อใหญ่ นี่นะครับโอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยลงไปทำไม ฝั่งนี้ก็จะ นาของควานรักนะครับผม